เสร็จแล้วนะคะ ปลาร้าทรงเครื่อง การทำปลาร้าทรงเครื่องก็เป็นอาหารโบราณรุ่นพ่อแม่เรา คนโบราณโบราณเขาทานกัน เราต้องใส่อารมณ์ปลาร้าใส่ให้ให้ถึงกลิ่นของปลาร้ากลิ่นของเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระชายซอย ก็ต้องให้ถึงเครื่องนะคะ ใครไม่ชอบใส่ชูรสก็ใส่น้ำตาลทรายนิดหนึ่งเพื่อจะให้รสชาติมันกลมกล่อม ใส่หน่อไม้ ใส่พริกลงไปบางท่านชอบเผ็ดก็เอาพริกมาเคี้ยวได้ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ไม่ค่อยใช้ยาสีฟัน
ใส่ผักแค่สามอย่างนะคะมะเขือหน่อไม้ถั่วฝักยาว
ข้ามน้ำ
มีหน่อไม้ซื้อมาจากตลาดก็ต้อง ล้างน้ำ โอโอออกไปสัก สามสี่น้ำ ก็เดี๋ยวเราก็ เอาไปต้มน้ำทิ้งสักพักหนึ่งนะคะ ต้มน้ำสักสิบนาทีเพื่อจะไม่ให้หน่อไม้มีกลิ่น วันนี้เราทำปลาร้าทรงเครื่องนะคะ ก็ต้องให้หอมเครื่อง เราต้มน้ำปลาร้า ต้องใส่ปลาร้าลงไปเยอะๆเลย ถ้าใส่น้ำ ถ้าใส่ปลาร้าหล่นน้อยๆ ปลาร้าทรงเครื่องเราก็กร่อย เราต้องใส่เยอะๆนะคะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลย ครึ่งโลก็ใส่เกือบหมด เอาหน่อไม้ลงไปต้มนะคะ ต้มเพื่อจะไม่ให้เหม็นโอ เดี๋ยวหั่นเป็นท่อนๆแล้วค่อยมาล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วเสร็จเมื่อไหร่อะได้ไปทำ
เดี๋ยวให้ทำกับข้าวเสร็จก่อน เอาที่เช็คไฟมาป่ะ
ฮะ
เอาที่เช็คไฟมาป่ะ
เอามาเอามาทั้งหมดแหละ หมึกกรอบ
นี่ขาอ่อนอ่อน เคี้ยวได้เลยเนี่ย
ไปพูดแล้วก็ เอาไปเล่นกับโต
ซื้อน้ำกะทิมาจากตลาดนะคะ หกสิบบาทก็ได้ประมาณ เอ่อ เจ็ดขีดหรือแปดขีด เดี๋ยวเรามาเคี่ยวกะทิกันก่อน กะทิพอเราใส่หม้อแล้วเราต้องหมั่นคนนะคะ ไม่ให้กะทิแตกมัน พอแตกมันแล้วจะไม่สวยนะคะ ที่เราทำปลาร้าทรงเครื่องนะคะ ก็มีหน่อไม้ อ่า มีปลานิล เดี๋ยวเราแล่เป็นเนื้อเป็นชิ้นๆ มีมะเขือ มีเครื่องต้มยำ มีพริกขี้หนู มีถั่วฝักยาว แล้วมีกระชายซอยที่ขาดไม่ได้ก็คือกระชายซอย ถ้าไม่หอมกระชายซอยนี่ ปลาร้าทรงเครื่องก็กร่อยเหมือนกันนะคะ กะทิอยู่ในเตาเดี๋ยวเราจะหมั่นคนบ่อยๆ ไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ ส่วนน้ำปลาร้าเราก็ หลดไว้แล้วนะคะ นี่ เราหลดน้ำปลาร้าเดือดไว้แล้ว นี่เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอส่วนผสม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราดูวิธีการทำกันนะคะ เราจะต้องคอยหมั่นคนเอาไว้ ไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ เหมือนเราทำขนมอะ กะทิทุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่างที่ทำด้วยกะทินะคะ เราจะต้องหมั่นคนไม่ให้เขาเดือด เพราะว่าพอพอเดือดโดยที่เราไม่ได้คนเลยเนี่ยกะทิจะแตกมันทำทำอะไรก็จะไม่สวยนะคะ กะทิเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่เครื่องต้มยำลงไปก่อน เวลาเราใส่เนื้อปลาจะได้ ไม่มีกลิ่นคาว เราใส่เนื้อปลาเลยนะคะ นี่เนื้อปลานิลเราหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ ใส่ลงไปต้มเลยนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ทำไม่ยาก นี่มะเขือที่เราหั่น แช่น้ำเอาไว้ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้น เดี๋ยวเราจะล้างน้ำทิ้งสักสองน้ำนะคะ เนื้อปลาเดือดแล้ว ก็จะกรองน้ำปลาร้าใส่ไปนะคะ ต้องใส่เยอะๆให้หอมปลาร้า มิฉะนั้นการทำปลาร้าทรงเครื่องของเรามันก็จะกร่อยนะคะ ต้องให้ถึงเครื่องต้มยำถึงกระชายแล้วก็ถึงกลิ่นของปลาร้าด้วย เดือดดีแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้นี้ต้มนานก็จะไม่เละนะคะ เดือดแล้วเราใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยนะคะ ถั่วฝักยาวพริก กระชาย ใส่กระชายเยอะๆเลยจะได้หอม ใส่หน่อไม้ถั่วฝักยาวพริกขี้หนูแล้วก็กระชายลงไปแล้วตอนนี้เราจะใส่หัวกะทิลงไปนะคะจะได้หอม เข้มข้นหวานมัน ถ้าใครชอบใส่ผงชูรสก็ใส่นะคะ ถ้าไม่ใส่ผงชูรสก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงให้รสชาติมันกลมกล่อม เดี๋ยวให้เดือด เดือดก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาชิม อ่าเดี๋ยวเดือดก่อนแล้วเราค่อยใส่มะเขือ รสหอมกระชายยังไม่ขึ้น เดี๋ยวรอเราต้ม แป๊บหนึ่งนะคะให้มีกลิ่นกระชายหอมๆสักหน่อย ใส่มะเขือลงไปเลยนะคะ มะเขือที่เราหั่นแล้วใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะปลาร้าทรงเครื่อง การทำปลาร้าทรงเครื่องก็เป็นอาหารโบราณรุ่นพ่อแม่เรา คนโบราณโบราณเขาทานกัน เราต้องใส่อารมณ์ปลาร้าใส่ให้ให้ถึงกลิ่นของปลาร้ากลิ่นของเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระชายซอย ก็ต้องให้ถึงเครื่องนะคะ ใครไม่ชอบใส่ชูรสก็ใส่น้ำตาลทรายนิดหนึ่งเพื่อจะให้รสชาติมันกลมกล่อม ใส่หน่อไม้ ใส่พริกลงไปบางท่านชอบเผ็ดก็เอาพริกมาเคี้ยวได้ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ไม่ค่อยใช้ยาสีฟัน
ใส่ผักแค่สามอย่างนะคะมะเขือ
คราบน้ำ
หน่อไม้ ถั่วฝักยาว เสร็จแล้วค่ะ
หลอดนึงอะอยู่